อุ้ย
นี่พี่น้อง
อุ้ยคืองามแท้
เฮ้ย แบบงามเห็นบ่
นั่น แม่นครับผม
พุ่น เฮ้ยดอกแบบใหญ่เนี่ย
นี่
นี่ โอ
จูมเพิ่นนี่จูม
้ ย นี่ โอ้ย ดอกงามๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ FC ทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กไก่นี้คือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าเนาะ
ขึ้นดอยให้เรา
แม่นจ้ะพิกัดเก่าพิกัดเดิมของเฮาจ้ะ อำเภอแม่ออนจังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเช้าของวันที่23 มิถุนายน 2568เด้อจ้ะพี่น้องมาลุ้นมาชมกันจ้ะว่าสาวเล็กไก่นี้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ มาเฮาก็ไปเลาะมือเฮ็ดไข่อีกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ไปลองไปลุ้นไปชมเมืองจ้ะสิหมานซ้ำใดลุยนำกันจ้า
ดอกแรกแหกมันอุ้ย
งามๆคือเก่าครับผม
งามคือเก่าตุ้งหนึ่งก็ได้มาข้างเดียว <laughs> เอ้า
ไปผม
มันเต็มตาพุ่นตาจ้า สอง อุ้ย ดอกแข็งๆงามๆเลย เดี๋ยวหาใบใหม่ห้องกระตาก่อน
ครับผม
อุ้ยแม่ง
ห้องก็ครับผม
เห็ดแดงขากรอบ
หุ่นตามเลย ได้ปะ
บ่ใต้ท้องดำละอ่ะ
บ่เอาดอก
เนี่ยเพิ่นดำนี่สีซะเลยบ่เอาเด้อจ้ะเพราะว่าเอาไปหอดเฮือนมุน
แม่นครับผม
เอาไว้ ให้มีเขา
ไปหาต่อครับผม
โอ้เห็ดเสาเรียกแบบนี้ ดอก
ใส่กระตานี่เฮาก็สิได้หาใบไม้ห้องแล้วเลยครับผม ไป
ห้องที่เที่ยว
เนี่ย
แม่ง เพิ่นหวานเนาะ เห็นจูมแล้ว
โอ้ เห็นจุ่ม
นี่ จูมยังไงบ่ อุ๊ย
โอ้
ขาดครึ่ง ดอกกำลังงะเลยอุ้ยขา
สุดยอดนี่ตัวนี้ได้ปะ
ได้ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ บ่ได้
โอ้ย โอ้ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ เห็ดสาลิก โอ้ ดอกบานทุลูเลย โอ้ย
ปิ่งเอาไปปิ่งหอมขนาดครับผม
หอมกลุ่ม เอาได้ แบบนี้ ดอกนี้เอาได้บ่ไม่ทับเพิ่น
ได้เอาอยู่ดิ
ขาเพิ่นอันนี้นะ เห็ดสาวเล็กค่ะ
ไม่อยาก
เป็น อึ๊บ ให้อีกดอกนึง มีอีกบ่
ลองไป
มี
เฮ้ย
โอ้ย
สุดยอดเลยครับผม
มา เก็บก่อนสิฮอดหมองเก็บ ทึ่งๆ นี่ เห็ดสาวเล็กคือเก่า
นี่ข้างๆกันครับ
เก็บอยู่ข้างทาง
โอ้ย บ่แห้งเข้าไปเด้อครับ แห้ง <laughs> ปีนดันดีละ
นี่ดอกนึง สอง
เป็นพ่นข้างทางเลยครับผม
มาตั้งปี
โอ้ย
โอ้งามเนาะ
แม่นครับ
เห็ดคือบ้านเฮาเลยเห็ดไข่เนี่ย
เริ่มได้กระจายแล้วเนาะ
นี่ดอกกระจาย
มีแค่นี้เลยปะ
ได้ นี่ดอกนี้ได้บ่
ได้
เห็นไหม ได้บ่ฮอด เนี่ยพี่น้อง
อุ้ย
ดอกนี้เอาบ่ได้เด้อแต่ให้เบิ่ง
แม่น
สามฝ่ามือของสาวเล็กจะสิเต็มดอกนี่
ใหญ่คักเนาะ เห็ดกอใหญ่
นี่
เห็ดกออุ้ย
โอ้ยขา
แต่เป็นเห็ดไข่เบิ่งเด้เนาะ
เนาะ
สุดยอดครับผม
แถ วนี้เพิ่นบ่เอาเนาะดอกเถาจังซี่เพิ่นบ่เอากินยาก
เนี่ย ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อครับผม
แม่นจะกินยากเหนียว เนี่ยยังมีให้เก็บอยู่ดอกนึงตัวนี้
อีกดอกนึงครับผม เห็ดไข่ครับผม
ได้มา เห็ดสาวเล็กอีกแล้วอีกก่อนนะ
เดี๋ยวอายไปทาง
นี่ โอ้ย ดอกงามๆเลย
นี่พี่ ดอกนึงครับผมตั้งโพดนะ
พี่มาเบิ่งพี่ แบบไร
ใช่ อุ
น้ี่พี่น้อง
ยคืองามแท้
เฮ้ย แบบงามเห็นบ่
นั่น แม่นครับผม
พุ่น เฮ้ยดอกแบบใหญ่เนี่ย
นี่
นี่ โอ
จูมเพิ่นนี่จูม
้ย นี่จูม มาพี่มาพี่ นี่
สุดยอดเลยเนาะดอกกำลังงามครับผม
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ออกจากเห็ดไข่มาเห็ดแดง นี่ หอมคุ้งกระตา <laughs> เอ๊ะ
<laughs> ปนมาแรงปน
ปนอีกแล้ว
เฮ้ย
ค่ะ อยู่กลางโพนเลย จงไว้สองมือได้นี่ เห็นเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
ไป อีกสองดอก มื้อนี้เฮ็ดกอก็สิหายากนี่เนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานก็หายากนี่
แต่ดินแห้งแล้วมันอยากแตกแล้วเนาะ
นี่นี่ แต่ฝนก็ลิ่นอยู่ เดี๋ยวจังได้แต่ ฝน โอ้ยเอาบ่ได้ดอกไอ้
ปวกกิน
อุ้ย ขา
มานี่ดอกนึงอายเห็นอยู่ นี่
โอ้ดอกจูม
มันนี่ก็สิเริ่มหายากแน่เด้อครับผม
จ้ะ เก็บมาโดนแล้วเนาะ
แต่ว่าเฮากับแม่นเพิ่นออกมาโดนนะครับเฮ็ดก็
มา หามันคือกัน
แม่นครับ อยู่ข้างทางเลยครับผม
ให้ละมีดเอามีด ไปจ้ะย่างข้างทาง มาพอเห็ดไข่พูนเอิดคอแนมไปเห็นพอดี
โอ้ย โอ้ย
หลายบ่
ฮะ 4 3 บาน 4 บาน
เดี๋ยวลงไปจ้า
โอ้จุด
นั่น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 มืนมืน โอ้ย
โอ้ ยเพิ่นเอา
เพิ่นเอาใส่ดอกนี่ โอ้เอาได้อยู่อ้ายดอกนี่
หลายอย่างเลยอยู่
อย่างนี้หอมห่วย
เปลี่ยนมือว่ะ
เดี๋ยวนี้เบิ่งดอกนี่ เอ้ย เอาได้บ่นี่อ้ายบ่ได้ดอกเนาะ
บ่เอา
เนี่ยเพิ่นดำแห้งพี่น้องโอ้ยเสียดายดิ
ตัวนี้เอาได้
นี่ โอ้ พาด ดอกแบบใหญ่ ลองวางไว้ก่อน ตรงนี้เอาได้บ่ได้อยู่ ได้ทองขาว
ไปเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับผม
นั่น
นั่น
มองนี้ก็ได้ปน
ต้นใหญ่นี่ อุ้ยเอาขาให้แหน่มันหยังล่ะ
เอาขาบ่
อุ้ยขาก็บ่ได้
ขาลูกขากวง
ขาลุแม่น
เอา
เนี่ยมีดเส้นนี้มั้ย
อุ้ยหอยอันนี้ตัวนี้
หอยเดือ
หอยหวาน
โอ้คนไม่กินอันนี้เนาะ
อู้ได้สองดอกโอ้
สองดอก
<laughs> ได้สองหน่วย อุ้ย
ไป
มันมากินบักหอยโอ้นั่น
ปีนขึ้นอีกครับผม
มันมากินเห็ด
ไป ข้ามไป
หากินน้ำขางข้างครับผม
<laughs> ออกจากป่ายางไปหารถเนาะ
ยางอ้อมลุกประมาณ 5-6 กิโลครับ
เพียน พูดออกมาจากแต่หน่วยพุ่น
ผู้สาม้
โค งโค้งโค้งมาพี่น้อง โอ้สุดยอด เนี่ยยังมีให้เก็บอยู่ดอกหนึ่ง
เอาเฮ็ดไข่ไปปี
เห็ดสาวเล็กบ่แม่นเห็ดไข่
เฮ็ดไข่เจ้า
เห็ดไข่เจ้า <laughs>
เอาพี่
เบิดล่ะ ไปเอาก็สิหาต่อเรื่อยๆเนาะเห็ดเพิ่นห่างจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเปลี่ยน เห็ดเพิ่นสิหยุดพักเนาะ
มาแล้ว
ก็สิหายากแน่
เลยเขามาเก็บเอาดอกจูม
แต่ว่าต้นกระพุ่มสองบาวนั่นเพิ่นไปอีกดอยนึงเนาะเพิ่นโทรมาถามได้หลายอยู่นั่นมาอีกแล้ว
อีกดอกนึง
เออนั่น
เพิ่นมาก่อน
เพิ่นมา
เพราะว่า
หมานหลายอยู่แต่เสาเล็กไปบ่ไหวล่ะขึ้นสูงแฮงไปคนละหน่วยบัดนี้มาหน่วยนี่เมื่อยล่ะ ให้น้องเก็บ น้องว่าได้หลายได้พูนกระตาว่าซั่นกระตาใหญ่ ไปเฮาก็สิหาเล่มข้างทางไปเรื่อยๆแหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
เพิ่นวัยรุ่นเด้
เพิ่นวัยรุ่น
เพิ่นปีนเลย
ไป
เฒ่าแล้ว
หาเฒ่าแล้วแม่นนะ ว่าท่านเฒ่าดอกอายุแค่ต้นๆเอง
ขามยังได้
มาขามา เอิบเบิ่งแน่กว่าสิได้แต่ละดอกพี่น้อง
แม่นครับผม
โอ้ยไปสู่ต่อคือเก่า
ย่างลงพักเลยครับ
แม่น
ไปเอารถ
ให้อ้ายแม่นเห็ดผึ่งบ่
เห็ดผึ่ง
อุ้ยเห็ดผึ่งอีหลีเห็ดผึ่งเหลือง
เห็ดผึ่งเขาบ่
แม่นเห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งข้าวเหลืองบ่ นี่ อุ้ยแม่นอีหลีเห็ดผึ่งสิออกบ่จากเห็ดผึ่งแหม เอาใส่กระตาอ้ายที่ละกระตาเขาเต็มแล้ว นั่นเห็ดผึ่งออกพุ่นนะ พูนจ้ะพี่น้องหนทางเห็นบ่ ทางสาวเล็กตรงยางลงไป ทางละลาดยางอยู่ทางล่างเด้อจ้ะเนี่ยสาวเล็กตรงยางโค้ง ยางโค้งพูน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 ลงไปพูน ลงไปพูน แต่ว่าตัวนี้เขาลัดบ่ได้สั้นแห้งสูงคักพี่น้อง ไปลุยคือเก่าเลยจ้า เฮ็ดหยังอ้าย โอ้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  โอ้ เห็ดไข่
ดอกใหญ่เพิ่นเอาไปแล้วเนาะ
แม่น ฮะ โอเค ไปมื้อนี้หาเห็ดแบบชิวๆไปขึ้นภูพุ่นเบิ่งสิมีบ่
นี่ครับ
ใส่พ่ออีกแล้วบ่ พุ่นดอกจูมจ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ระวัง โอ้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 ย <laughs> หับบ่ได้ไข่อยู่ตกใส่หมองนุ่มๆ เอา
ไปเรื่อย
มีอีกบ่ หมดเนาะ มาพออีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้อยู่ทั้งสูงเลยบาทนี่พูด จูมบักใหญ่หนึง เสียว เสียวแตกไหม เบิ่งสูงเติบอยู่เด้อจ้ะพุ่นน่ะ ไม้กับบักยาวหนึงเฮ็ดจังได พุ่นอู้จูมใหญ่เด้อ้าย เอ้ยเฮ็ดจังได อุ้ยปีนก็ปีนบ่ได้แล้ว หน้าผาสั้น พุ่นอ้ายเฮาปีนขึ้นไปแล้วจ้ะ ขึ้นไปมอง มองขึ้นง่ายๆเนาะ มองพุ่นสั้นแห้งโพดจ้ะ เบิ่งกลัวสิได้เฮ็ดแต่ละดอกมีความเสี่ยงเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่เชียงใหม่นี่บ่แม่นว่าเทิงม่วนเทิงเสี่ยงอันตรายเพราะว่า คันคือผาดมาคือจบเลย
โอ้นี่เฮาลัดลงมาหนีได้
นี่ เห็นบ่เนี่ยข้างต้นไม้เลย สั้นบ่ล่ะ สั้นบ่ จับต้นไม้เออนั่นละ <laughs>
โอ้ย คนหนึ่งเลย
จุ่มใหญ่บ่ อู้ มาลงมา ไห้ อุ้ยกลัวสิได้ อุ้ยคุ้มอยู่ป๊าด ดอกบักใหญ่เลยอะ นี่ อุ้ยนี่ เอา มันๆคือเก่าจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่นบ่ แม่นบ่ เออ กำลังจูมเนาะ ดอกบานใหญ่เพิ่นเอาไปหมดแล้ว มา ย่างมาเรื่อยๆพี่ ดอกบานเพิ่น มันนึงเอาดอกจูมล่ะ <laughs> ย่างมาได้บ่ ระวังเด้อนั่นดิ มองต้นไม้น่ะ ฮะ ย่างลงมาทางล่างๆเออ จังมันย่างง่าย ได้บ่ อึบ มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศวิธีการหาเห็ดให้เบิ่ง <laughs> แบบ เอาง่ายคือเอายาก แม่นเห็ดไข่บ่ล่ะอ้าย เนี่ยเป็นเห็ดไข่เด้จังเอาเนี่ยพี่น้อง
โอ้ จูมพร้อม
จูมพร้อมโอ้
โอ้ยเพิ่นเอาเพียบเลย
เหรอ
เพิ่นอยู่ในกอหญ้า
นั่นโอ้ยแต่เสียดายเนาะ ได้บ่ หมดบ่อ้าย เอ้ย แต่เสียดายเน่าหมดอ้ายวะ ให้
จะหมดหน่อยนะ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดสิได้
มาลงมาจังให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอาเห็ดลงมาก่อนจ้ะ โอ้แตกเลย เอามาทางลัด <laughs> นี่อุ้ยไข่ อุ้ย ปิ้งได้เด้อจ้ะนี่ นั่น เดี๋ยว3ดอก ปุ่นอ้ายกำลังลงมา เอา
เอานี่
เอา เดี๋ยว โอ้ยจะแม่น เบิ่งดอกเพิ่น <laughs> โอ้ยนี่ดอกนึงอ้ายนี่ จุ่มบักใหญ่เลย
โอ้ย
เห็นบ่ อะไรบ่ เพิ่นอยู่ใต้ใบตองหันเคลียร์เบิ่งแหน่ อู้จูมแบบบานแบบงามบานใหม่ๆนึงอายฮัก เอาใบไม้ออกก่อน เอา หญ้าติ
หมด โอ้
เอ้ย โอ้ย โอ้ย บุญเบิด
เสียดายเสียดาย
โอ้ย อ้ายอยากได้อยู่เด้อนั่นอุ้ยเสียดายแฮง
โอ้ย
ไม่
บ่ถึงเนาะ
ว่าอยู่ เพิ่นกิ่งคูลูคูลูคุบน้ำกับบ่ทันเอ้า
ลงไวเนาะ
หมดแล้ว โอ้ย
ผมมีอีกแล้วมันมีใหม่
กว่าสิฮอดรถพี่น้อง3 กิโลพุ่นย่าง ย่างเล่นย่างหาเห็ดไปเรื่อยจ้ะ
เนี่ยเขามีใหม่อยู่
มื้อนี้ปีนอย่างเดียว
ใช่ล่ะ
บ่ฮู้แล้วบ่เห็น เห็นบ่ อึบอึบ
ขอเด้อ
โอ้ ใช่ โอ้ขึ้นไปวังหนึ่ง
แม่น
ได้บานกับจูมสอง
ปนหนึ่งพอดี
เอาได้ปนหนึ่ง เอามันๆแล้วล่ะจ้ะเมื่อยยัง
เมื่อยแล้ว
เหงื่อแตกแล้วไป สิพากลับบ้านเด้จ้ะฮอดรถแล้วเนาะ นี่มื้อนี้เฮาก็หมานอยู่น้อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้หาเห็ดแบบชิวๆถ่ายบรรยากาศถ่าย
แม่น
ไอ้นี่ปีนเอาเห็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าเห็ดกอเพิ่นเริ่มยุบแล้วเนาะเริ่มยุบเริ่มวายแล้วเฮาก็มาเล็มหาเห็ดไข่ เห็ดกอเฮาก็ได้แหน่อยู่ประมาณโลแหละทั้งบานทั้งจูมเนาะ
แม่นครับผม
อาจารย์สำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเหงื่อแตกละ เมื่อยละอ้าย
เมื่อยแล้วครับผม
ปีนขึ้นปีนลงนะจ๊ะพี่น้อง บ้านนี้กะสิพากลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้วเนาะ 3 โมงเช้า มื้อนี้ก็สิได้กลับเฮือนไว เพราะว่าเห็ดมันก็หายากแน่ เฮาก็หาพอได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ฝนตกอีกอาจสิเป็นเห็ดเผิ้งเนาะจ้ะ เห็ดละโงกเปลี่ยนไป แต่ว่าก็ถ้ามาลุ้นกัน ว่าเห็ดหยังสิออกเนาะ เพิ่นก็สิพักป่าประมาณ 2 ถึง 3 มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิหาเก็บหาเล็มไปเรื่อยๆ เนาะ พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า